สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การออกแบบไถหัวหมูนะครับ เป็นหลักการทำงานของไถหัวหมูนะครับ เพราะว่าผมเองก็ทำไถหัวหมูมาแล้วนะครับ สามสี่ ปีนะครับ ก็มีข้อมูลจากการศึกษาค้นคว้าและทดลองอยู่บ้างนะครับ ก็เลยเอามา แบ่งปันกันนะครับ เผื่อว่าใครอยากทำไถหัวหมู ดี ไอ วาย นะครับ ก็จะได้นำข้อมูลส่วนนี้ ไปต่อยอดเลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะกับคนที่ จะพัฒนาไถหัวหมูต่อไปนะครับ มาดูไถหัวหมูในบ้านเรากันก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทียบกับไถหัวหมูต่างประเทศนะครับ หน้าตาก็จะต่างออกไป เล็กน้อยนะครับ ทั้งรูปร่างทั้ง จำนวนใบไถนะครับที่ใช้ ซึ่ง ที่เอาไถหัวหมูต่างประเทศเป็นต้นแบบ เพราะว่าไถหัวหมูต่างประเทศเนี่ยครับ มันพลิกดินได้แบบดีเยี่ยมมากเลยนะครับ แถวบ้านเราเนี่ยคือเทียบไม่ติดไปเลยนะครับ ก็จะให้ดูคลิปนะครับที่รวบรวมมา ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะขอพูดถึงในส่วนของอ้างอิงนะครับ เอกสารอ้างอิงมันเป็น paper นะครับ มี paper ตีพิมพ์เกี่ยวกับวิธีการสร้างไถ การพลิกดินของ ไถนะครับ ก็คือก้อนขี้ไถมันจะพลิกยังไงนะครับ มันมีอธิบายไว้นะครับ เป็น หลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ มันคำนวณไว้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจศึกษาต้นฉบับนะครับ ก็ไปค้นได้ใน Google นี่แหละ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูหลักการทำงาน หลักการสร้าง ไถหัวหมูกัน ไถหัวหมูเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการพลิกของดิน สมมติว่ามี ก้อนดิน ที่กำลังพลิก สังเกตดูนะครับ ตอนแรกมันก็จะ วางในแนวธรรมดา ไถเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ พลิก ก้อนดินให้มันพลิกลงเหมือนพลิกพลิกฝ่ามือเลยแหละนะครับ ก็พลิกไป เราก็จะพลิกนะครับ ทีนี้หลักการสร้างก็คือเราจะ ใช้ ส่วนที่มันเป็นผิวของ ก้อนขี้ไถ ที่มันพลิกนี่แหละ เอามาเป็น ต้นแบบในการสร้างไถหัวหมู เราก็จะทำการคัดลอกผิว ของก้อนขี้ไถเนี่ยออกมา เป็นแม่แบบ ในการทำไถ ก็จะ ลอกออกมา ก็ปิดส่วนที่เป็นก้อนขี้ไถไปนะเราก็จะได้ผิวหน้าของต้นแบบใบไถมา จากนั้นเราก็จะเอาผิวหน้าของตัวเนี้ย ไปตัดแต่งนะครับให้มันเรียบ เพื่อที่จะเป็นใบไถ ในการสร้างเราก็จะสร้างบล็อกเป็นแม่พิมพ์มาอัดใบไถให้มันได้โค้งตามรูปถ้าใครจะขึ้นรูปตามนี้นะครับ ซึ่งใบไถต่างประเทศส่วนมากถ้าเราสังเกตดู มันก็จะเป็นบิดบิดแบบนี้เป็นบิดบิดโค้งๆแบบนี้ นะทีนี้พอพอได้ใบโค้งๆแบบนี้เราก็สร้างส่วนอื่นขึ้นมาใส่ก็คือส่วนที่เป็นใบตัดดินข้างหน้านะครับ ส่วนที่เป็นแลนสไลด์ก็คือใบดันดินด้านข้าง นะตรงนี้ ก็จะเป็น ไถหัวหมูโดยสมบูรณ์แล้วหลักการของไถก็จะประมาณนี้ครับก็คือไถแล้วพลิกดินเราก็เอาส่วนดินที่พลิกเนี่ยมาเป็นแม่แบบ มันก็จะทำให้เกิดการ สร้างไถหัวหมูที่พลิกดินได้ดีที่สุดนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ได้แล้วนะแต่ว่าหลักการสร้างจริงๆถ้าสร้างแบบนี้มันค่อนข้างยากนะครับเราก็จะ สร้าง อีกแบบหนึ่งเป็นทางเลือกก็คือทำให้มันเป็นส่วนโค้งของวงกลม นะส่วนโค้งของวงกลมมันก็จะสร้างง่ายนะครับก็แค่เอาเหล็กมา ดัดให้มันโค้งแล้วก็ตัดตามรูป นะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างง่ายขึ้น หรือจะใช้แบบเดิมก็คือแบบใบไถบิดๆก็จะยิ่งดีนะครับถ้าสร้างได้อันนี้มีสองทางเลือกนะ ก็ก็ก็มีสองแบบ นะให้เลือก กัน พอได้แบบที่เราต้องการแล้วนะครับสมมุติจะเลือกใช้แบบที่เป็นใบโค้งๆก็แล้วกันมันจะได้ง่าย เราก็จะเอามาทำให้มันมีความหนาในการออกแบบนะเราจะมีความหนา ถ้าดึงให้มันหนาขึ้นมา จะสร้างคันไถนะครับก็วาดคันไถใส่เข้าไป หรือจะสร้างเหล็กที่ใช้ดันใบคันไถ ก็สร้างเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนการ ประกอบนะครับ เราก็จะแยกชิ้นส่วนไป ส่วนที่เป็นใบไถ ส่วนที่เป็นใบตัดดิน ส่วนที่เป็นใบดันดินด้านข้างหรือแลนสไลด์ ก็จะแยกไปทำแล้วก็ค่อยเอามาประกอบ นะครับ ก็จะเป็น ไถหัวหมูโดยสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ส่วนที่ผมได้ทำมาแล้วนะที่ทำเป็นคลิปอะไรแบบนี้ มันจะเป็นไถหัวหมูแบบ สแลชนะครับ ก็คือแบบเป็นซี่ๆที่ออกแบบเป็นซี่ๆประโยชน์จริงๆของมันก็คือลดการติดของดินนะครับ แต่ว่าที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ลดการติดของดิน เพราะว่าอุปกรณ์ในการดัดใบไถ ไม่ได้มีเพียงพอ ไม่มีทุนทำนั่นเอง ก็เลยเลือกที่จะทำแบบแบบซี่ เพราะว่ามันดัดง่ายครับ ดัดทีละซี่ค่อยเอามาประกอบ ซึ่ง ไม่ว่าแบบซี่หรือแบบใบไถแบบเป็นแผ่นเหล็ก หลักการทำงานก็จะอยู่บนพื้นฐานในเดียวกัน ก็ใช้ในการพลิกดิน ให้ได้สมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าแบบใบไถแบบบิดแบบเป็นส่วนโค้งนะครับ แบบเป็นซี่ การสร้างที่อยู่บนพื้นฐานนี้ก็จะทำให้ได้ไถหัวหมูที่สามารถพลิกดินได้ดีนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการออกแบบไถหัวหมู โดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็หวังว่าวิธีการนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลในการตัดสินใจในการสร้างไถหัวหมู ของหลายๆคนที่คิดจะทำไถหัวหมูแบบ ดี ไอ วาย คลิปนี้ก็จะกล่าวถึงหลักการสร้างไว้เพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็ชื่อโปรแกรม Design Spark Mechanical เป็นโปรแกรมฟรีสำหรับโมดูลการออกแบบ มันมีโมดูลอื่นอีกนะครับที่ใช้ในการเขียนแบบใช้ในการวิเคราะห์อะไรต่างๆ ซึ่งส่วนนั้นมันจะไม่ฟรี แต่ว่าส่วนนี้มันจะฟรีนะครับ ก็ก็จะใช้ส่วนนี้ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปถ้ามีโอกาสก็จะมาสอนการใช้โปรแกรมนี้แหละ ซึ่งมันฟรี นะครับในการออกแบบไถ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ คลิปนี้ เราก็จะพูดถึงแค่หลักการออกแบบ คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับคนที่จะสร้าง ไถหัวหมูนะครับ เอาไปเป็นต้นแบบ เอาไปเป็น พื้นฐานในการต่อยอดนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ